สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้เรามาพร้อมกับโปรเจกต์ใหม่ คือเกมนี้ครับผม ภูมิใจนำเสนอเกม TerraTech Tech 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 นะครับผม โอเค เกมนี้เป็นเกมแนว Survival เอาชีวิตรอด Sandbox นะครับผม เราสามารถที่จะใส่จินตนาการของเราไปได้ในเกมนะครับผม ไป ไม่ต้องพูดมากกันครับ เราไปเริ่มเล่นกันเลย เกมใหม่ มันมีโหมดนะครับ โหมดสร้างสรรค์ โหมดแลบวิจัยพัฒนากับอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันใช่มัน แต่ผมจะมาเริ่มในโหมดแคมเปญนะครับผม ไปกันเลย เริ่มแรกก็ต้องตั้งชื่อนะครับผม ชื่อก็จะเป็นAngelian โอเค โอเค เล่นได้ โอ้ การปล่อยฐาน GSO หน่วย เข้าสู่ช่วงโอ้ โดนชน โดนอะไรชน ว้าย ใกล้จะถึงพื้นแล้ว เริ่มต้นระบบกู้ภัยฉุกเฉิน รั้งไว้ รั้งไว้ TerraTech แล้วก็ระเบิด ตุ่ม โอเค tutorial นะครับผม อันดับแรกคือ จิ้ม จิ้ม หมุนซ้ายหมุนขวา มีกล่องมาให้ เก็บต่อ มีล้อมาให้ ต่อ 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 เอ๊ะ ไปสิ ต่อ โอเค มีปืนมาให้ ข้างบน ต่อ เรียบร้อย นี่ อะไรนี่ หัวสว่านเหรอ ต่อตรงนี้ โอเค กด B W A S D กดแท็บเพื่อยิง โอ้ มาเลย เรามาเจอกัน ยิงค้างไว้ดีกว่า เยี่ยม ได้กล่องเพิ่ม โอ้ สุดยอด ภารกิจคืออะไร ไม่รู้อะ เราประกอบก่อนดีกว่า ผมคิดว่าเอารถไว้ตรงกลางดีกว่า เพื่อความปลอดภัย ฮะ อย่างนี้น่าจะปลอดภัยกว่า เอาปืนไว้ข้างหน้า ล้อตรงนี้ ล้อตรงนี้ เอาล้อสองล้อไว้ด้านหลัง มีอีกล้อหนึ่งไหม อันนี้ล้อข้างหลังเหรอ โอ้ ทำไมกระตุกจัง ยังมีล้ออีกตัวหนึ่งถึงไหม โอ้ ถึงอยู่ โอเค perfect อันนี้ไว้ คิดว่ายังไงดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอจัดระบบแป๊บหนึ่งครับ เอาปืนตรงนี้ไว้ตรงนี้ อันนี้ไว้ข้างบนตรงนี้ เอาล้อตรงนี้ไว้ตรงนี้ นี่ไว้ตรงนี้ โอเค มีรอยจุ๋มจิ๋มน่ารัก คล้ายๆสนุปปี้เรียบร้อย มา ภารกิจคือให้เราไปไหน โอเค ภารกิจคือให้เราไปที่ตรงนั้น ไปตามนั้น เอา มีศัตรูเหรอ มันจะมาทางนี้หรือเปล่าเนี่ย อย่ามานะ ตอนนี้ยังไม่พร้อมยังรุนแรง อ๋อ นี่ตั้งเหรอ เข้าไปใกล้ๆหน่อยสิ โอเค เครื่องอะไรนี่ อ๋อ เครื่องฮิล โอเค ฮิลเลย แล้วไงต่อ อ๋อฮะ อันนี้ออกเหรอ อันนี้ติดเหรอ อ๋อ เรียบร้อย ฟินิชแล้ว ขอดัดแปลงแป๊บ เอาตัวนี้ลง ตัวนี้ลง เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ ตรงนี้ ตัวนี้ เอาตรงนี้ ตัวนี้ไว้ตรงนี้ อันนี้มาข้างหลัง ข้างหลัง ตรงนี้ไว้ตรงนี้ ข้างหลัง อ๋อ โอเค ก็กด B
Wow.
ไปเอาเงินกัน ผ่านทางพอดี โอเค มีอะไรใช้บ้าง ไม่มี ขึ้นหลาเลยฮะ อ๋อ ก็ยิงสิครับ รออะไร โอเค เอา ตรงนี้ มีปืนอีกอันไหม ไม่มี โอเค รักษาเสร็จแล้วก็ไปต่อ ภารกิจเราต้องไปตรงโน้นนะครับผม ต่อไป มีอะไรลง ชนะได้ไหม โอเค น่าจะได้อยู่
Wow.
เยี่ยม มีปืนไหม นี่เป็นล้อไม่ใช่ปืนอ่ะ ไม่มีกล่องด้วย เยี่ยม รักษาก่อน รักษาเสร็จแล้วก็ไปต่อ โอเค เดี๋ยวผมจะไปถึงที่โน่นนะครับผม อะไรต้องทำลายเหรอ โอเค ได้กล่องมาเพิ่มด้วย มันคืออะไร โอ้ มันคือเรดาร์ กล่องพวกนี้ก็มา เราจะได้มาปรับปรุง รถของเรา ไหนดูสิ ดูถ้าว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนใหม่ ปรับเปลี่ยนโครงสร้าง สักครู่เดียว เราจะต้องโอบล้อมตัวหลักเอาไว้ ไม่ให้มัน โดน การโจมตี อันนี้นี่มาตรงนี้ กล่องตรงนี้ อันนี้อยู่นี่ดีกว่า โอเคติดกันไว้ หรือว่าอันนี้ อยู่ตรงนั้น นี่ตรงกลางตรงนี้ ตรงนี้
Wow.
ล้อตรงนี้ ล้อตรงนี้ โอเค ไปตรงนี้อีกตัวหนึ่ง อีกสองตัว มีล้ออีกไหม ตรงนี้ แล้วล้ออีกตัวไปไหน อยู่ตรงนี้ โอเค มันกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย <laughs> ดูตลกจัง ขยับล้อมาตรงนี้ โอเค จากนั้นเราก็เอาตัวนี้มาติดตรงนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ มาติดตรงนี้ เรดาร์อยู่ตรงนี้ ปืนอยู่ตรงนี้ เรดาร์เหรอ เรดาร์อยู่ ด้านข้างตรงนี้ โอเค
Wow.
กล่องเหรอ เรดาร์อยู่ข้างบนดีกว่า ปืนตรงนี้ สว่านตรงนี้ ตัวสูงตรงนี้ โอเค เท่านี้ก็น่าจะ work แล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกัน แล้วก็รักษาแป๊บนึง ไปถึงไหม ถึงอยู่ แต่ถ้าใหญ่กว่านี้เราต้องหาตัวใหญ่กว่านี้ ต่อไป เราไปทำลาย เพื่อไปเอาวัตถุดิบ มีกล่องไหม ไม่เป็นไร มีแต่ล้อก็ยังดี อยากได้ล้ออยู่พอดี โอเค มีกล่องอยู่ ติดตัวหนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอเค แล้วล้อติดตรงไหนได้บ้าง โอเค ตรงนี้ รักษาแป๊บ ดูเหมือนตีนี้ต้องเปลี่ยนแฮะ อย่างนี้ไม่ปลอดภัย อย่างนี้ไม่ปลอดภัย โอเค แล้วก็ตรงนี้อันสุดท้าย โอเค
Wow.
ไปดูสี สีแดงๆตรงนี้ เอาชนะได้ไหม อยู่หลังโขดหินนั้นแน่ๆเลย เอามามา เอา <laughs> โอเค แต่ก็ได้ปืนมาเพิ่ม หนึ่งตัว ล้อไม่จำเป็น รักษาก่อนไหม โอเค โซลาร์เซลล์ทำงานหน่อย เยี่ยม ต่อไป เอาละ
Wow.
อะไรอะได้ยินเสียง ให้ทำลายต้นนี้เหรอ อ๋อ โอเค ที่ได้มาคือแบตเตอรี่ นี่ รูปร่างมันเหมือนอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชม <laughs> มันเหมือนกับ ก้อนถ่านพานาโซนิกสมัยก่อน โอเค เราไปที่ต่อไป แต่ก่อนที่จะไปเราต้องไปตี เจ้าสีแดงนี้ก่อนดูซิว่าเอาชนะได้ไหม อ๋อ มันกำลังจะไฟกันสองแดง แดงสองจุด มันกำลังจะไฟกันอยู่ เอา ถูกทำลายไปละ มีอาวุธไหม มีอาวุธอยู่ โอเค ได้ปืนมาเพิ่มอีกหนึ่งกระบอก สีแดงตรงนั้นเอาชนะได้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัว เยี่ยม กล่อง มีกล่องอีกไหม นั่นเรดาร์เผื่อไว้ เอาไป เพราะว่าที่ใช้อยู่เสีย มันจะเป็นเหมือนเซยะเลยเนี่ย ผู้กล้าเซยะ โอ้ ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่นะ มาก่อน เดี๋ยวโดนระเบิด โอเค ไหนมีอะไรน่าสนใจไหม มีแต่กล่อง ไม่อยากเพิ่มน้ำหนักให้ตัวรถ นั่นก็เรดาร์ไม่เอา ไปต่อ ไม่ให้ไปใช่ไหม ยิงเลย โอเค ใกล้ถึงแล้ว ภารกิจคือ เช็คแพ็กเกจ โอเค เสียง โอเค อะไรมาเอ่ย อ๋อ มีปืน มีปืนหนึ่งกระบอก ว้าว มีล้อใหม่มาด้วย โอเค ถ้ามีล้อใหม่มาก็ built in สิครับ รออะไร เราก็เอาล้อเล็กออก ล้อใหญ่ตัวนี้ใส่เข้าไป จะได้เพิ่มความเร็ว ล้อเล็กออก แล้วก็แบตเตอรี่มา อย่าไปอยู่ข้างล่างเซ แล้วก็ ปืนอาวุธ ตรงนี้ ด้านหน้าติดตัวนี้ มันกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย โอเค ถือว่าสมบูรณ์ ในระดับหนึ่ง โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นอัน เรามาแค่ลองเซิร์ฟดูนะครับผมกับ part นี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับกับเกม TerraTech นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ